สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่าเนาะ ก็สิมาตำมะฮุ่งพี่น้องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้คนงานหั้นแหละเนาะอันนี้ก็เป็นหม้อแกงกระดูกหมูแล้วก็อันนี้ก็เป็นพริกกระเทียม มาตำมะฮุ่งให้คนงานกินเนาะตอนนี้เที่ยงพี่น้อง พริกก็ยากยากตำแต่เฮิงยังบ่แล้วอยู่ ตำมะฮุ่งกับแกงกระดูกหมูเนาะ เพื่อสิแล้วไปเอาบ่วงมาให้หน่อยแท้
ตอน ป่า
เด้อ อันยังบ่ว่างยังตำบ่แล้วจ้ะ
ปะ ตอนน้อย
วุ่นวายเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อเนาะพี่น้องไปเอาบ่วงมาให้หน่อย
ปาดออกนะ ครับแล้วก็ตอดไปให้มันแหลก
บ่วงใหญ่ๆค่ะเด้อ
อ่าเอาไป
เอาปลาแดกผ้าเหลืองมาให้พ่อ บ่ตัวหนึ่งเด้ ผ้าเหลืองๆขวดอยู่นะแม่กอยนะ มักเล่นมักนาวเอามาเบิด บ่บอกเออ อันนี้แหละผ้าเหลืองนี่ใส่ผสมกันมาปรุงเครื่องเนาะพี่น้อง ข้าวเห็ดเนาะวุ่นวาย มักเล่นมักนาวอยู่อยู่ในธงหั่นเด้ ธงมักเล่นเห็นบ่
แบ่งมาต่างหาก
เอาไปดูสิ แต่เอาถ้วยมาติให้ให้แบ่งต่างหากก็ได้
กินสามคนแล้ว
เอามาเพียงถุงกระเทียมนี่มันบ่ได้มีมักนาวได้เลยนี่
บ่มีมะนาวน้องบ่เห็นมะนาว
ไปเอาผ้ามาไป ผ้าทางหลังที่
มีดก็ได้หรอวะ
ได้ มักนาวอยู่ในกระ
ไม่ได้มะนาว
บ่พอ อยู่ในวังที่เข้าห้างมีมักพริกมักพริกค่ะเด้โอ้ยวุ่นวายจะว่าผิดว่าถูก อยู่ในมักพริกค่ะเด้
อืม ข้าวเข้าครับ
พาติบข้าวมีมักพริก ไม่ใช่จานมึง
เอาถ้วยแล้วนะ เอายังจาน
กินจะคน
สาม
แบ่งเอาน้องแม่ข้าวปุ้น จานนั้นนะไปไปใส่ข้าวปุ้นก็ได้จานน้ำมึงหาเอาเอาไปใส่ข้าวปุ้นเอาไปกินต่างหาก
พูดมาแบ่งเอาไปกินได้จะได้กินบ่เบิดมันปูด ไม่เอา พูด
ข้าวปุ้น ไป
ออก
เอาถ้วย
พูดวาย กินบ่เบิดมันบูดที่
เอาประมาณสองจับพอ สองจับสามจับ ใส่มะนาวสักลูกหนึ่ง มา อย่าเอาลายอะไรกินบ่เบิดไม่ใช้ถ้วยสิมาใส่ข้าวปุ้นค่ะ ใช้ถ้วยสิมาใส่ตำหุ่งค่ะ เครื่องปรุงนี่ก็เครื่องครกเลยพี่น้อง หลายคนกินเนาะ
ไป
แต่อย่างแห้งไรหลับ มันป่วย เอานะแม่มะเขือเนี่ย เอาหน่วยน้อย
ไปกินต่างหาก
เอาหน่วยน้อยๆฮัน
นี่ว่า เอาไว้กินงาน
ต้อง
หน่วยใหญ่ของกูนะเอาหน่วยน้อย
นี่
ก็ประเด็นหน่อยประเด็นไง อืม
แซ่บแล้ว เนี่ย
เร็วๆแน่คนงานหิวข้าว
นี่เนาะ เดี๋ยวเฮากับชี
นี่มาจะไป ว่าหิวมันสุดแต่จังว่ะ ว่าเร่งแห่งเลยคนก็หิวข้าวเลยโย
เอามาให้เนี่ย ปืนออกปืนออก
คนดินสิหิวเขานะ คนดินบ่หิวเขาดอก
เอามาสิอัน
ไม่ใช่จะเตะยังเขาไม่ได้เห็นงานเนาะจ้ะ
กระโจกอันนี้หัวแล้วว่านี่
เขาไม่ได้เห็นงาน
ใบน่ะเด้ เอามาดูอัน
เราใส่กระสาม
ย่าหากระซามาไป
โอ้ชามช่วยผมไปโจมมา
เอาชีคั่วเนาะไปโจมาไปอัน เก็บถ้วยออกเด้อเก็บถ้วยออกเลยครับ
เฮ้ยโจมมาพี่รถถ้วยไปดิโจมมาเก็บโต๊ะ โจมได้บ่
เส้นมะฮุงมีแต่เส้นใหญ่ๆข้าวเนาะยำข้าวพอดีเต็มกระโตกยำบ่ได้เบิดเลยเนี่ยเพราะว่ามะฮุงหน่วยใหญ่ ยำเอาหน่อยเดียวนึง หาถุงยางมาให้กว่าสิสาว เด้ถุงยาง
ดำ
ตรงดมมึงด้วยนะ
อันนี้ขาดนี่
ถุงยางยัง
มาบ่มา
เออโอ้โห
มันลายคนเอามาซาวเอา มันบ่สุกหรือมาหู
ทุกแล้ว
ปงนะ ปงระแบกโลด เอากระสิเทลงไปเนาะพี่น้อง ประเดกตวง น้องแก้วนางผ้ากินอยู่
เมื่อนั้นก็บ่ได้กินข้าวเช้า
ซาวเอาเนาะ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
คุณยังไม่ได้มาเลยมาเลยว่ะ
ยำบูเบิร์ดยำหัวข้าว
คุณไปกินต่างหาก เสือพวกมันขึ้นมาเดียว
โจ ให้มาโตตา
บ่ได้มา
ฮะ
เราก็ไปเรียนมา
ใช้มา
นิ้วมา
นี่ ว่าต้องมา
นี่หากิน นะรู้เห็นบ่
เออพอกับกิน
พอดอก
น้ำก็ เป็นน้ำ
ซีมแถวซีม
น้ำก็
อืมซิมไปซิมซิม
เส้นหมู
แซ่บ
แซ่บบ่ ตอนใหญ่พอแล้ว
แซ่บสมวัน
ตอนใหญ่โพดข้าว บ่มีมีด เอาผ้าย้ำมันเลยเส้นใหญ่ตักใส่
อันนี้อ่ะ
ข้าวขึ้น
จานน่ะ
อันนู้นเอานานมันได้คุณ พอบ่
พอสามคนกินจำนวนมันจะไปพอ พอแล้ว
แกงไก่ได้บ่เอาอีนะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วฮะ
แกงกระดูกหมูได้เอาบ่ ไป
เอาสิถ้วย
ช้องมือสิเออ เอากระชิมาตักก่อนนะพี่น้อง
เต้ง กินอยู่ตลาดด้วยนะ
กินได้ใช้ก็กินรถไปไป
ของไทยของชูบ่นี่ฮะเออกินอยู่ตลาด เอาเต็บเข้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเข้าเอามันได้ก็ได้เหรอ เต็บเข้า ระวังระวังด้วยดิ
แต่ว่ามันความเหี่ยเด้อระวังเด้อ ตักหม้ออันนี้ก่อน ยกไปเด้อเพน
โอ้ย เอาที่เขาเล่นใหญ่
หม้อแกงกระดูกหมูพี่น้อง
นิดเดียวก็พอแล้วแล้วกินเบิดดิ ไปไป กินข้าว อุ้ย
ตากไปไหม ตากก็ช่วย
แเอาแหละมาเอาได้กันนี่
โอ้ตัวไว้ไว้อ่ะก่อนไปอาบไปอ่ะ
เอาอีก หยุด
อาบน้ำให้กับไป
เอา
เข้า
ว้าว
ไข่
ลงมาแล้ว
สิบเอ็ดสิบ
กินน้ำกูนี่ ระวังมือมันไปยกก่อน แต่เจ้าเด้อ
ฮ้อนเด้อ
ไล่ไปกินน้ำตายเออเออ กินอะไร ที่ใส่เนาะมันจะไหนจะกินเนาะ แต่จะกินเด้อ หิวแล้วมันหิวแล้ว มีสองอย่างบ่มัน
อ่ะเป็นยายด้วยนะ
ลึกลึกแม่ไป
เอายายก่อน
แถว
สองอย่างนี่แหละพี่น้องตำมะหุ่งกับ อันแกงกระดูกหมูเนาะ
ได้ เฮ็ดบุญ
ขอบคุณยังไม่ได้แบ่ง
โอ้ย แมม แมมโอ้ยยัง อีตัก ไปตักชวดแล้วว่ะ ยังมาหนึ่งลูกแล้วแหละ เอ่ย
ถ้วยใหญ่หายไปเบิด
ถ้วยนั่นแหละอะไรถ้วยก็ได้ โมเมนต์ใหญ่ เด้อมาเด้อ โอ้ย แกง หาหมูกัน หาหมูกัน หมูก็วันนี้นะเว้ย
โอ้ยไปไป เอามุมมุมมา
วันนี้นะ
ตะแกรงละ
เร็วๆเอาถ้วยให้ป้าไปดูไป ไป
เบิดเลยว่าตำหูยัง
ยังแต่ก็กินนี่แหละสวยหน่อยเดียว
มาเด้อมาเด้อ ข้าวไม่เอา
ถ้วยใหญ่ก็บ่มี
โอ้ถือเข่ามาเปลืองเด้อมือหนึ่ง
กินแล้วนะ
เมนูเนาะพี่น้อง แกงกระดูกหมูกับตำบักหุ่ง แล้วก็กินกับข้าวปุ้นเนาะ โอ้คนงานก็สิกินอยู่พุ่น ทำมาเล็กเล็กน้อยกินอยู่ลุ่ม
หุ่นสวยก็แล้ว
ขอโทษ
แล้วกินยังไง
แต่ว่าไผยังอยู่เจ้า
มาเด้อพี่น้อง
เชือกบ่ใช่ปะ
แดงแดงมันเดียวกันนะ
เดี๋ยวมาถ่วง
ไปบอกเดี๋ยวนะ
ตำบักหุ่งของเครือแซ่บ
อันนั้นไหน
เอาบ่มาเกี่ยวกับตำหู แต่แม่จะลงแล้วบ่มีเลย
มันไม่อยากแม่เหรอ
บ่กว้างท
แม่แบบมันเนี่ย ฮะ
นั่นบ่
เมื่ออะไรใครเอาไว้อยู่
เหยียบจนบ่ลง
นี่ด้วยเนาะแล้วก็ ก็ต้องอาเจียมฉุกเอา
เอาสิ่ง เอา
เอา
ไป
แก
นี่เอา เอา
เอาถั่วถอกเอา
นะ
ตัวน้อยมันร้อน
หวานเลย ทำลายโพด
ให้น้อยครับ
ก็ค่อยให้มาถ่ายโทษนะครับเออ
ถั่วถั่วมันน้อยกว่า
มันนั้นมันตื้น โอ้ตัว อืม เลยมันหดมากันเด้อ
มามาต้องตบโอ๊ย มามามา เอาต้นมา จะคืออะไรนะ เวลาบ้านมึงบดาวน้องด้วยมึงได้มาเลย
อืม
คุณจะแลกมึงจะได้ เลยไปส่งก่อนไปที่มาเอาแล้ว
แล้วเบิ่งของกินข้างนอก
นายด้วยหรือว่าบ่แม่ นายด้วยนะ
เดินบ่เห็นบ่
บักนี้บักนี้
เยอะอีกแล้วอีแม่
อืม ไม่ได้
คนละบักแล้ว
นายด้วย
เมื่อกี้ในก้อนคำข่อยเมื่อกี้
ว่ารถจะได้แบบของกิน จอดแล้ว
เลยลกในใจฉันนะ
คืออันนี้เป็นใจเสียง
เจ๊ตู้ก็กินตัวอย่างนี่
หึ
ตึงแต่เหิบห่าง
อิ่มแดดบอก
สี่ยะ
กินแต่เหิบห่างอยู่ท่อมหัวตลอดเวลา
สูนมึงมาบ่
เงินออกไปเอาไปเปลี่ยน เปลี่ยนบัดข้างนอกข้างใน
แล้วก็หวานคือแซ่บ
เด้เอาเลย
เอาอะไรได้บ้าง
นี่เป็นได้มั้ยนี่
เยอะเยอะ คือหนัก ไหน
วานมันอยากแห้งบ่
จักจังหวะ
อยากแห้งเบาหวานเนาะ หัวแตก
ไอ้แถวมันว่าวานนี่บ่แซ่บเนาะ
ก็แค่จับผู้วาน จับหน่อยบ้าง
มันแซ่บมันแถว
กับน้อย
ไม่เคย
ตำเองมื้ออื่นแห้งบ่แซ่บเลย
อัน รถถ้วยผ่อนเด้
เออๆ โอเคเนาะพี่น้องหลังจากที่เรากินข้าวแล้วเรียบร้อยเราก็มานั่งเล่นอยู่เถียงใหม่เนาะ ก็คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องก็คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กด Subscribe หรือกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้เนาะ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของสาวแพนหั้นใดก็คลิปหน้าพบพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสบายดีสวัสดี